ลงไป สวัสดีครับมาแล้วครับ เมนูไม่ง้อน้ำมันเนาะ วันนี้จะมาทำเต้าหู้กับเห็ดคั่วกลิ้ง ผมชอบกระเทียมก็ใส่กระเทียม ใส่น้ำแล้วก็หั่นกระเทียมซอยพอหยาบ ล้างให้สะอาดก่อนนะ พอเริ่มเดือด ใส่กะปิลงไปนิดนึง ก็ให้หอม แล้วก็ใส่ผงคั่วกลิ้ง ลงไป พอกลิ่นหอมแล้วทีนี้เราก็จะใส่เห็ดเนาะ ผมเอาเป็นเห็ดออรินจิเนาะหั่นให้เป็นก้อนๆ โปรตีนเยอะครับเห็ด สารพัดเห็ดนี่คือเห็ดทุกตัวโปรตีนเยอะหมด ถ้าเมนูสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักต้องการดูแลสุขภาพ ทานเห็ดเยอะๆครับ พอเห็ดเริ่มสุกก็จะใส่เต้าหู้เหลืองลงไปหั่นเป็น ก้อนๆเหมือนลูกเต๋านะ เพราะว่าเต้าหู้มันสุกอยู่แล้วครับก็แค่มาอุ่น เต้าหู้จริงๆมันก็ทานได้แหละ อุ่นให้มันร้อนเฉย คนให้มันเข้ากัน ถ้าเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูเนาะ น้ำคั่วกลิ้งก็จะแห้งละอันนี้ก็จะได้ มีน้ำออกมาจากเห็ดด้วยนะจะไม่แห้งเหมือนคั่วกลิ้งเนาะ แต่เราจะได้กลิ่นแล้วก็ได้รสชาติของคั่วกลิ้งอยู่ละ เพราะเห็ดมันก็จะมีน้ำมันจะคายน้ำออกมาด้วย ก็จะ เลยผัดแล้วมันจะไม่แห้ง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไป โรยหน้านิดนึง โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เมนูไม่ง้อน้ำมันเนาะ กินยังไงไม่ให้อ้วน โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ